เราเข้าด้านใน โปสเตอร์ที่ใช้โฆษณาพวก เหตุอันตรายหรือให้ระวังให้ประชาชนระวังก็คือเนี่ยครับใช้เป็นภาพวาด เขาจะใช้เป็นภาพวาดแล้วก็ให้ลงพิมพ์พิมพ์ให้
Record แล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะไมค์ก็มานอกสถานที่นะวันนี้อยู่ที่หัวลำโพงนะคะ เพราะว่าไมค์มา photo walk นะคะที่หัวลำโพงเนาะก็วันนี้อยากจะมาให้ดูกระเป๋ากล้องก่อนก็คือ มันเป็นกระเป๋ากล้องที่ไม่ใช่กระเป๋ากล้องอ่ะมาดูกันทุกคน เนี่ยมันคือกระเป๋าหนังธรรมดาคือแบบแอนโลคือทุกคนอาจจะแบบเฮ้ยมันใส่กล้องได้หรือเปล่าคือไมค์อะไปเอาไส้ในจากกระเป๋ากล้อง แล้วก็มายัดใส่ใบนี้นะคะ ซึ่งให้ทายว่าใบเล็กๆแบบนี้เล็กปะ <laughs> เล็กหรือเปล่าใส่ได้สามตัวนะทุกคนไม่สิอะกล้อง compact ไม่นับที่กำลังถ่ายอยู่ไม่นับ แต่อันนี้เรามาดูว่ายัดได้ยังไง ทุกคนดูหนาแน่นปะหนึ่งตัว และตัวที่สอง และใส่เลนส์มาแล้วด้วย ตัวใหญ่แต่ก็ใส่ได้ ก็คือเราไปเอาไส้ข้างในจากกระเป๋าใบอื่นมานะคะ แล้วก็ยัดมันลงไปในนี้ แล้วก็เนี่ยมีกระเป๋าเล็กๆ เอามาเผื่อใส่เลนส์ใส่ compact อะไรว่าไป แบบเนี้ยมันก็ใส่เป็นกระเป๋ากล้องได้นะคะ ทุกคนแล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่เปียกน้ำคือมันโดนน้ำมันก็ไม่ซึมเข้าไปอ่ะ แล้วมันเป็นทรงแบบดีอ่ะ ไม่รู้อ่ะ คือก็นี่เดี๋ยวจะไปซื้อใบใหญ่นะคะ เพราะใบนี้ก็ใกล้ขาดแล้ว แต่ใบนี้ใช้มาสามปีนะทุกคน คือมันคุ้มมันดีมาก ก็คือใหม่อ่ะมีกระเป๋ากล้องเยอะมากแล้วที่มันเป็นกระเป๋ากล้องจริง ๆอ่ะ แล้วมันใส่ได้แล้วแบบไม่ไม่ตอบโจทย์เท่าใบนี้ <laughs> เออหรือถ้าใครมีกระเป๋ากล้องที่แบบว่าตอบโจทย์หรือแบบอยากแนะนำแนะนำมาได้นะคะทุกคนเพราะว่าตามหาอยู่เหมือนกัน แต่ว่ายังไม่เจอที่ถูกใจเท่ารุ่นนี้อีกแล้ว
ใครทำคอนเทนต์นะครับ ดูดูน้องๆเอาไว้นะครับ
คนมันจะมีจุดไฮไลท์สิบจุดนะคะ เราก็ต้องไปตามนี้สิบจุด แล้วเราก็จะให้เขา stamp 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 ครบเราก็จะได้ของรางวัลนะคะ อุ้ยถ้าทางจะเดินไกลว่ะ ร้อนยังไม่เริ่มถ่ายรูปนะคะทุกคน
นี้นะครับเรียกว่าลานน้ำพุหัวช้างนะครับผมครับ ด้านบนนะครับก็จะเห็นภาพสลักต่างๆของในสองแบบ นะครับจะพูดถึงการรถไฟ
โอ้ยดูดิตัวละ ไปดูข้างนอกกันค่ะทุกคน ทุกคนเนี่ยขับรถผ่านตั้งแต่เด็กเพิ่งเคยขึ้นมา
สวัสดีครับยินดีต้อนรับพี่ๆช่างภาพทุกท่านนะครับสู่จุดที่หกนะครับครับหน้าต่างความเล็กในหน้าต่าง แค่ตรงนี้เท่านั้นไม่จำเป็นต่อไปนะครับ
ถ่ายรูปข้างนอกเสร็จแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เข้ามาพักอยู่ข้างในนะคะ คือก็จะเห็นของเก่าๆตรงเนี้ย คนดูแม่พิมพ์สมัยโบราณเลยเขาไม่มีการแบบ เขาก็ต้องกดชิปไหม มันก็ต้องมีชิปปะ ตรงนี้อาจจะเป็นชิปของเขา
มี เคยใช้ปะ
ไม่เคย
จริงเหรอ
ไม่ทันบ้า
ทัน
ก็ตอนนี้ครบแล้ว ก็แต่ว่ายังถ่ายรูปไม่ครบนะคะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปให้ครบก่อน
เครื่องนี้จะติดอยู่บนทางรถไฟ รถไฟอากาศ เครื่องติดอยู่ข้างบน
ทุกคนแบบอยากจะให้ได้กลิ่นเครื่องจักร กลิ่นแรงมากนะ ในโรงซ่อมนะคะ เขาว่าเขาจะมีสีเขียวกับสีแดง คือเขาบอกให้เราเดินบนพื้นที่สีเขียว เพราะถ้าสีแดงมันจะอันตรายนะคะ ที่นี่นะคะ มีการซื้อรถไฟจากเกาหลีด้วยนะ ไม่รู้ว่าใช่ Train to Busan หรือเปล่านะคะ แต่ขบวนเนี้ย Train to Busan มากข้างในน่ากลัวมาก อยากจะให้คนได้เห็น ตอนนี้ทุกคนกำลังถ่ายรูปกันอยู่นะคะ แต่ด้านในน่ากลัวมาก ตอนนี้เรามานั่งพักแป๊บหนึ่งนะคะ บนดาดฟ้าหอบังคับการของรถไฟนะคะ สถานีหัวลำโพงเขาเรียกว่าสถานีกรุงเทพแหละทุกคน แต่เคยนั่งรถไฟหนึ่งครั้งนะ ทุกคนเคยนั่งกี่ครั้งคะ คอมเมนต์มาได้ แต่วันนี้ได้รูปสวยเยอะเลยทุกคน เดี๋ยวมายจะมาแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ออกตอนไหนนะคะ <laughs> คือคลิปเก่าก็เหลือเยอะเหลือเกิน แต่ว่าวันนี้แฮปปี้นะ รูปสวยมากเลย เขาให้มีเลนส์ให้ยืมเป็นของ Sigma นะคะ มายก็ยืมเลนส์วายมา คือแบบเลนส์วายถ่ายที่เนี่ยคือโคตรดี โคตรสวยอะคือมายลืมเลนส์ fix ไปเลยอะหรืออาจจะเพราะว่าเราถ่ายเลนส์ fix มาเยอะแล้ว พอเราไปเห็นรูปเลนส์วายเลยแบบชอบมาก เพราะว่าตอนแรกมายกะซื้อเลนส์วายเหมือนกัน แต่ว่าแบบยังดันไปซื้อเลนส์ fix เพราะว่าเหมือนช่วงนี้มายถ่ายอาหารเยอะ ถ่ายสินค้าเยอะ ก็เลยแบบเออ เออลงทุนกับเลนส์ fix ไปก่อนละกัน เลนส์วายค่อยว่ากัน แต่พอดีวันนี้มีโอกาสได้มา แล้วพอดีบังเอิญได้ใช้เลนส์วายโคตรโชคดี แล้วแบบใช้แล้วก็ติดใจ แต่คืองานส่วนใหญ่ไม้ไม่ค่อยมีพวก landscape เยอะอะมันจะเป็นถ่ายแบบ ภายในมากกว่าอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยได้มีเลนส์วายตรงข้างหน้าเราเนี้ยมันมีตึก rainbow ด้วยทุกคนคือแบบเรารู้ว่า rainbow ตรงเนี้ยนึกถึงอะไรนึกถึงฮ่องกงอะคือฮ่องกงอะตึกมันชอบทาสีสวยๆมากแล้วมายจะชอบช่างภาพคนหนึ่งที่เป็นฮ่องกงอะถ่ายตึกโคตรสวยแล้วคือเขามีโดรนด้วยไงแล้วแบบคือฮ่องกงตึกมันสูงอะเนาะเขาจะชอบขึ้นไปถ่ายจากมุมสูงแล้วก็ถ่ายเมืองอะไรเงี้ยโคตรชอบอะคือแบบเอออยากลองไปถ่ายแบบนั้นแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ทำ แต่วันนี้มาถ่ายหัวลำโพงก็เป็น landscape ที่เยอะมากเหมือนกันนะคะเห็นรางรถไฟแบบว้าว เห็นหมดอะเออโรงซ่อมเอยรางเอยรถไฟเอยต่างๆแต่ว่าที่วันนี้มันไม่มีขบวนสีสวยๆอะสีเขียวอะโอเรนโทอะไรสักอย่างอะคือไม่เคยเห็นไงแล้วมันสวยแต่คือเออนายรถไฟอะเรียกว่าอะไรอะพนักงานรถไฟเหรอเขาเรียกว่าอะไรเน็ตไอดอลรถไฟอะคนคือพี่เขาพี่คนนี้นะคะเขาบอกว่าแบบถ้านั่งข้ามต่างประเทศอะตั๋วละแสนเลยว่ะคือมันแสนจริงๆเหรอวะมันไม่ใช่แบบถูกๆหรอใครรู้ก็บอกกันได้นะคะทุกคนเพราะว่ามายไม่รู้ <laughs> อ๋อแล้ววันนี้ที่เรามานะคะก็คือวันที่ยี่สิบห้าธันวา ของปีสองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือคริสต์มาสไงทุกคนธีมคริสต์มาสสีแดงมากคริสต์มาสมากแม่ ก็คือ Merry Christmas นะคะทุกคน <laughs> แต่ก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะออกไปเมื่อไหร่นะคะทุกคนอาจจะเออเลยปีใหม่ไปเลยก็ได้ <laughs> มันไม่มีทางออกพรุ่งนี้หรอก <laughs> โอเคทุกคนขอบคุณนะคะที่มาดูนะก็เอาไว้ไปดูรูปใหม่นะคะในเพจนะเดี๋ยวมาจะทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ให้นะคะบ๊ายบาย